ทีนี้ปรากฏว่าจักรวาลด้อมส้มเนี่ยฉันชอบมากในเพจเนี้ย เขาบอกว่าเขาก็ได้อันนี้เราก็เป็นเรื่องคุณพิพัฒน์ทีนี้จักรวาลด้อมส้มก็เลยบอกว่าพวกด้อมส้มเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเป็นพวกส้มเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเป็นนักการเมืองเนี่ยนกมเนี่ยเขามันจะพูดว่าไอ้พวกนักการเมืองเนี่ยนะมันชอบไปดูงานต่างประเทศกันมันไปเที่ยว
อืม
งบประมาณพวกนี้เก็บเอาไว้ใช้ได้ตั้งเยอะตั้งแยะสำหรับพี่น้องประชาชนสมัยนี้มันมีซูมแล้วเราไม่ต้องไปดูงานแล้วเราแค่ถ่ายทอดมาจากที่ต่างประเทศก็ได้แล้ว
อืม
มันก็พูดไปสวยหล่อพอเป็นปุ๊บ
อืม
นั่นไปสิงคโปร์ ปฏิพัฒน์ไปสิงคโปร์ใช้เงินไปตั้งเยอะแยะล้านกว่า
ไป first class ด้วย
ไป first class ไป first class ด้วยเท้งกับไอซ์เท้งกับไอซ์ก็ไปดูงานเกาหลีใต้ทริปเกาหลีใต้ใช้ภาษีไป1.9 ล้านขนไป16คนกลับก่อน2คนไป7วันติดวันหยุด3วันดูงานจริง4วันวันหยุดไปสถานทูตไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ทุกวันเบิกค่าเบี้ยเลี้ยงตามปกติเฉลี่ยกรรมาธิการงบประมาณที่เท้งเป็นประธานและไอซ์เป็นโฆษกใช้ภาษีจากประชาชนประมาณ 125,000 บาทต่อคนซึ่งไปเกาหลีใต้ที่แพงกว่าทริปเกาหลีทั่วไป3เท่าเทียบเท่ากับทริปยุโรปเอาละคุณไอซ์ที่กำลังแบบถูกดันให้ขึ้นมาเป็นแบบจากน้ำแข็งกลายเป็นแบบ
ไฟที่ลุกโชน
ไฟที่ลุกโชน จะว่าอย่างไรว่าจังใดจะว่าจังใดก็บอกมาไม่ว่าอะไรก็บอกมาเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรก็บอกมาทีนี้บอกว่า จากวันน้ำสมว่าเจอแล้วต้นฉบับดูงานผลาญภาษีประชาชนหมออ๋องปฏิพัฒน์คือหมอนายสัตวแพทย์อะนะบอกว่าการดูงานที่สิงคโปร์เนี่ยมันสำคัญตอนนั้นจำได้ไหม
อ่า
ต้องไปให้ได้เลย
เป็นรองประธานสภาอยู่
ใช้เวลา4วัน3คืนได้คัดเลือกสสพรรคส้มที่เหมาะสมไปหนึ่งในนั้นคือเท้งตอนนั้นเท้งยังไม่ได้เป็นหัวหน้าใช่ไหม
อืม
อ๋องเป็นรองประธานสภาคนที่1วันศุกร์เท้งอยู่ที่สภาสิงคโปร์ตามที่แจ้งแต่วันอาทิตย์เท้งอยู่กรุงเทพ
อืม
วันศุกร์อยู่ที่สิงคโปร์
อ่า
วันอาทิตย์อยู่กรุงเทพแล้วมาร่วมงานในพรรคส้มเท่ากับว่าเท้งกลับก่อนกำหนดไม่มีงานให้ดูแล้วหรอถ้าไม่มีคนอื่นอยู่ต่อทำไม ถ้ามีกลับก่อนทำไม
อืม
งง
กรุงเทพสิงคโปร์แค่ปากซอย
แล้วการทิ้งภารกิจดูงานในนามประเทศไทยเพื่อมาร่วมงานของพรรคส้มแสดงเห็นว่าผลประโยชน์ของพรรคสำคัญกว่าประเทศใช่หรือไม่
อืม
ทริปนี้ใช้ภาษีคนไทยหลักล้านและหมออ๋องกินเบียร์เย็นๆที่สิงคโปร์เชิบเชิบ
อ่าเลยได้ฉายาพระรองป๋องเบียร์เออ
ลองป๋องเบียร์ แล้วไอซ์และพรรคส้มเนี่ย จักรวาลด้อมส้มก็บอกว่าเล่นการเมืองสกปรกปล่อย fake news กล่าวหาคุณพิพัฒน์นั่งเครื่องบิน first class ไปดูงานทิปความจริงคือนั่งเครื่องชั้น business ไปดูงานจริงไปกับทีมประกันสังคมก้าวหน้าของพรรคส้มนั่นแหละไอซ์ลบโพสต์ไปแล้วแล้วตอนนี้ด้อมส้มเอาไปลือแล้วปล่อยข่าวกันต่อแล้วไปกระสะพัดกันแล้วบิ้วอารมณ์ให้โกรธกันแล้วเพื่อให้หันมาเลือกส้มแล้วทำไมเล่นการเมืองได้อันนี้ภาษาของจักรวาลด้อมส้มนะทำไมพรรคส้มและไอซ์เล่นการเมืองได้ต่ำทรามมากขนาดนี้ นะฮะ คุณนี้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการแกก็ใช่ย่อยเด้อโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กบอกว่าไอ้ที่ข้อมูลที่เผยแพร่ออกสู่สาธารณชนขอชี้แจงว่าในการเดินทางไปประชุมเนี่ยเลือกจะนั่ง Business Class เท่านั้นยึดหลักการใช้เงินกองทุนอย่างประหยัดเท่าที่จำเป็นก็ทำมาแบบนี้ตลอดเงินของผู้ประกันตนต้องนำไปใช้เพื่อประโยชน์ทุกฝ่ายขอบคุณทุกคนและทุกเพจที่ช่วยกันยืนเคียงข้างความจริงและความถูกต้องกำลังใจและความไว้วางใจที่ได้รับจากท่านมีความหมายอย่างยิ่งเป็นพลังให้เราเดินหน้าทำงานต่อไปเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของความรับผิดชอบของผู้เผยแพร่การตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นของข้อเท็จจริงการไม่บิดเบือนกล่าวหาผู้อื่นโดยขาดจิตสำนึกและความเป็นธรรมฝากให้พี่น้องประชาชนใช้วิจารณญาณก่อนเชื่อหรือแชร์ ผู้จากผู้เผยแพร่เหล่านี้ที่กระทำผิดซ้ำๆตลอดเวลา
อืม
ซ้ำๆตลอดเวลาและยืนยันว่าจะทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตคือประเด็นของคุณพิพัฒน์ก็คือว่าฝากเรียนพี่น้องประชาชนใช้วิจารณญาณก่อนเชื่อหรือแชร์ข้อมูลจากผู้เผยแพร่เหล่านี้ที่กระทำผิดซ้ำๆอยู่ตลอดเวลา
ซ้ำๆ
แล้วนี่ก็คือ